สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อกลางเข้าใหม่เป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR หนึ่งร้อยสิบ แรงม้ารถห้างแท้จดทะเบียนปี สามสี่ ครับรถสีสันบางเดิมครับภายในสวยครบสมบูรณ์ระบบแอร์มีเครื่อง ISUZU สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ แรงฝาดำช่วงล่างดี ยางดีรถขับใช้งานปกติกระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ มีคอกสูงครับรถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆกำลังมองหา หก ล้อกลางราคาเบาๆไว้ใช้งานคันนี้ขายในราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ